จะปลอดภัย เรียน safety ตั้งแต่เข้าใหม่แล้วจังใดคือมาว่าอย่าตีตะกองกันนะครับเอาลองไหม เหตุการณ์งานมาโดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป เรียน safety ตั้งแต่เข้าใหม่แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง10ข้อห้ามหรือสาวข้อห้ามสิจับมือกันทำว่าสั้นว่า safety สวอยคนงานบ่หัวซาบัดสิว้าวเหตุกันบ่ได้ ใส่ว่าสิเฮ็ดปลอดภัยใส่ PPE นำกัน ใส่ว่าสิเฮ็ดนำกัน ใส่ว่าสิทำตามกันตลอดไป บัดนี้เรามาเริ่มกันไหม คอยทำเรื่อยไป ให้ safety เข้ามาอยู่ในใจ สิทำให้สิมี แต่ความปลอดภัย สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันแนวคิดนะการ สอนบรรยายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อาจารย์ทำอยู่ทุกวันนี้คือบรรยายสไตล์ทอล์กโชว์แต่บางทีมันก็ยาวนะสอนทั้งวันหนึ่ง2 วันเพราะนั้นมันต้องมีลูกเล่นเหมือนก็วันนี้มาเก็บประสบการณ์จากอาจารย์อ้นเพื่อจะนำไปให้ใช้ในการสอนบ้างเพราะมันเหนื่อยเนาะถ้าจะสอนอย่างเดียวบางทีมันก็เหนื่อยเนาะเพราะงาน safety โดยเนื้อหาวิชามันน่าเบื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าอาจารย์สอนไม่ดีโอ้ยมึงเข้าฝันสอนมึงเข้าฝันสอนอย่างเดียวเลยนะครับนักเรียนความตื่นเต้นเร้าใจเนาะอย่างเช่นอ่ะลองพูด safety ให้เราฟังคร่าวๆสอนให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับงานทุกงานย่อมมีความเสี่ยงถูกไหมเธอบอกอาจารย์สิมีงานไหนไม่เสี่ยงไหม นอนเสี่ยงไหม เสี่ยงอะไร เสียตัวเสียตัวโอ้ รุ่นนี้นะครับนะนอนเสี่ยงครับนอนเสี่ยงไหมเสี่ยงไหมเสี่ยง อะไรไหลตายเพราะฉะนั้นเราต้องหาความเสี่ยงให้มันเจอแล้วนำความเสี่ยงนั้นมาปรับปรุงแก้ไขเธอลองดูครับสับมะละกอเสี่ยงไหม
เสีย
ความเสี่ยงคืออะไร มีดบาดมือมาตรการป้องกันทำไง
ไม่สับ
ไม่สับจบข่าวจบข่าว คิดได้คิดได้นะครับเนี่ยงานตำพริกงานตำพริกกำพริก10 เม็ดหวานกระนกสักตำสากตำเสี่ยงไหม ความเสี่ยงคือ พริกเข้าตามาตรการป้องกันคือ Seven Safety ว่าไปครับโอ้ใส่ safety glass ใส่ safety glass มันจะธรรมดาสุดยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานความปลอดภัยนะเรารู้แล้วว่าวิชาไหนที่เราไปสอบกันแล้วแต่นะถ้ามันน่าเบื่อต้องทำการบ้านเยอะๆใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้เยอะคือการทำ lesson plan คือทำแผนการสอน เราต้องเขียนเลยนะว่านะนาทีนี้เปิดตัวด้วยแบบนี้ มุกที่นี้เปิดตัวยังไง แล้วเราต้องเขียนวิธีการ step การทำงานนะครับ ไม่น่าจะมั่ว อย่างที่อาจารย์สอน train trainer อยู่เนี่ยศิษย์รุ่นหนึ่งศิษย์รุ่นหนึ่งอัชลายนะครับ เพราะนั่นก็คือต้องทำแผนการสอนดีๆ เราจะสอนให้เวลาเรา1ชั่วโมง ให้เวลาเรา6ชั่วโมง ต้องวางแผนเลยสอนอะไรบ้าง โอเคไหมอย่างเช่น เวลาเราจะต้องปล่อยมุก มุกต้องสะสมเยอะๆ อย่างเช่นอาจารย์ถามมาเถอะสิ ภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสคุณว่าเสี่ยงไหม เสี่ยงไหมภาคใต้ ไปตลาดต้องพร้อมตาย ต้องพร้อมตายถูกไหมกินกาแฟอยู่ชิวๆชิวๆระเบิดตุ้ม เอากูตาย กูตายเลยนะครับเนี่ย ยังไม่ได้สั่งเสียสักคำเลยกูตายแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องมุกนี่สำคัญมากเลยนะ ต้องเก็บเป็นกระบุงกระบุงเลยนะ แล้วเราค่อยมาเจียดออกไปทีละมุกทีละมุกทีละมุก ซึ่งมันจะสะท้อนในเรื่องของการเขียน lesson plan โอเคไหมเพราะฉะนั้นใครรักจะเป็นการสอนนะ ถ้าเราสอนแบบไก่กาอาเล่เนี่ยโอ้ยใครก็สอนได้ แต่ถ้าเราสอนดีๆปุ๊บมันจะทำให้เรามีแนวคิด อย่างอาจารย์นะอยู่บริษัท TPI ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นอะไร IRPC อาจารย์ก็อยู่มา 20 ปี เพิ่งออกมานี่แหละ ออกมาสอนหนังสืออย่างเดียว จริงก็ไม่ออกหรอก เยอะอยู่โรงงานมันสบายไหม โอ้โคตรสบายเลย โรงงานอาจารย์คนโคตรเยอะเลยนะ 6,000 ชีวิต แผนก safety อาจารย์แผนกเดียว 140 คน ดับเพลิง 300 คน รอพอ 400 คน ฝ่ายนี้ฝ่ายเดียว ฝ่ายนี้ฝ่ายเดียว 800 กว่าคน ปรากฏปตทเห็นโรงงานอาจารย์ฮะ TPI มึงใหญ่ มึงใหญ่ รู้จักปตทไหม ใหญ่คับฟ้าเมืองระยอง เห็นโรงงานอาจารย์ฮะ TPI กูอยากได้ กูอยากได้ มันก็เลยเข้ามาอาจารย์ เข้ามาเทคโอเวอร์โรงงานอาจารย์กำลังงูเทคโอเวอร์โชะปตทมาปตทตกใจเลยฮะ TPI มึงคนเยอะเกินไปปะเนี่ย ปรากฏว่าปตทรับไม่ได้ ต้องเอาคนออก ปลดพนักงานเลย 2,500 คน ให้สมัครใจออกจะดูคิดดูดิอาจารย์ได้ข่าวมา ให้สมัครใจออก มึงฝันไปเถอะ มึงฝันไปเถอะ กูรักโรงงานนะมึงอยู่มาตั้ง 20 ปี กูรักของกูนะเว้ย ไม่ออก กูไม่ออก ปรากฏเราก็ไม่มีใครออก ปรากฏปตทก็เซ็งอะไรวะ ไม่มีใครออกเลย ปตทเปิดโปรโมชั่น จึงเปิดโปรโมชั่น ใครออกด้วยความสมัครใจ เอาไปเลยคนละ 40 เดือน
ออกเลย
ฮะ กี่เดือนนะ กี่เดือนนะ ตอนแรกก็รักโรงงานอยู่หรอก ฮะ กี่เดือนนะ 40 เดือน ไม่ได้กินกูหรอกมึง 40 เดือน กูรักโรงงาน กูรักโรงงานนะเว้ย พอไปสืบมา ไปสืบมา โรงแยกแก๊สปตทเคยให้ถึง 60 เดือน โครงการจำใจจากนี่ เข้าทางกูละมึงนะครับ เกิดฟุกฟุกกูสัก50 เดือนกูคุ้ม กูคุ้มเลย แฟนเราจะตัวดีนะ พาไปดูหมอดู พาไปดูหมอดู หมอดูทักเลยจะมีโอกาสจับเงินล้านที่เป็นใกล้ หมอดูแม่นกันไปวะเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า วันสุดท้ายครับ deadline ไปถึงครับ ใครไม่ออกกูจะปิดโครงการแล้วแป๊บนาทีเลยวันนั้นมาเดียวครับ 500 คนแถวตอนเรียงหนึ่ง ไม่มีแตกแถวสักคนเลยนะครับ ก็ออกมาสอนหนังสืออย่างเดียวนี่แหละ นี่คือที่มาที่ไปของอาจารย์
เอาแล้ว60 เดือน
ไม่ได้เลย อย่ามากมากอย่ามากมากถ้าลีลามากไม่ได้สักบาทเลยนะครับนั้นต้องรีบตัดใจต้องรีบตัดใจเลยนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์อยู่ระยองมา 25 ปีเนาะไม่ใช่คนระยองหรอกเป็นคนขอนแก่นนะครับดูจากน้ำเสียงแล้วมันใช่เลยใช่ไหมนั่นคือแนวคิดเลยนะครับปรากฏว่าเธอบอกอาจารย์สิระยองเนี่ยแต่ว่า รอเรืออักขระต้องเป๊ะเธอนะเป็นวิทยากรอักขระไม่ได้ถึงจบข่าวเลยนะรอเรือรอลิงวอแหวนควบกล้ำต้องเป๊ะเวอร์เลยนะครับนะอย่างอาจารย์อ้นก็ถือว่าโอเคเลยอักขระต้องชัดเจนเพราะเราต้องให้เกียรติผู้เรียนโอเคไหมเธอบอกอาจารย์สิระยองเนี่ยนะ สมมติจะเป็นนักศึกษาอยู่นะ ถ้าจะไปสอนเธอจะไม่ต้องเรียนเราเนี่ยหัวเราะเลย บางไปสอนบางที่นะนั่งหัวเราะอาจารย์อาจารย์ถามว่าถ้ามึงกลับไปเนี่ยเจ้านายถามว่าได้อะไรกันวะเนี่ยนั่งหัวเราะอาจารย์อยู่นะครับลืมฟังความรู้ไม่ได้จะบอกให้ถ้าบอกอาจารย์สิ ระยองเนี่ยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพ้นระยอง
รอเรือนี่แหละคือวิทยากรที่ดีนะพนักงานอย่าไปเรียนอาจารย์นะตัวอีกรุ่นหนึ่งละการเป็นวิทยากรที่ดีต้องพยายามขมวดประเด็นโอเคไหมพูดไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆต้องดึงกลับมาด้วยคำที่เน้นๆถ้าบอกอาจารย์สิอยู่ระยองเนี่ยถ้าว่าบรรยากาศอันตรายไหม สารเคมีมากมายก่ายกองสารเคมีเข้าสู่ร่างกายได้กี่ทาง สารเคมีเข้าสู่ร่างกายได้กี่ทาง5 ทางเยอะไปเยอะไปนะครับ กี่ทางกี่ทาง3 ทางทางไหนบ้าง3 ทางทางไหนบ้างครับ
จมูก
กายกายวาจาใจ จะบวชผมจะบวชพรุ่งนี้จะบวชพรุ่งนี้เลยนะครับนี่ จะเข้าถึงนิพพานแล้วอยู่ระยองอย่ารองน้ำฝนกินนี่ เยอะไปไหม เอาแต่พองามเอาแต่พองาม เยอะเยอะไปนะครับอยู่ระยองอย่ารองน้ำฝนกินเพราะอะไรครับ มันไม่เย็นมันไม่เย็น ไร้สาระไร้สาระ มันก็เป็นฝนกรดใช่ไหมอย่างบ้านใครใกล้โรงกลั่นน้ำมันมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ SO2 ลอยขึ้นฟ้าเจอน้ำฝนก็จะกลายเป็นกรดซัลฟูริกเป็นน็อกเป็นซอก NO2 NO3 ลอยขึ้นฟ้าเจอน้ำฝนก็จะกลายเป็นกรดไนตริกเพราะฉะนั้นอยู่ระยองมันต้องพวกนี้เป๊ะตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องมีความปลอดภัยใช่ไหมอย่างเธอบอกอาจารย์สิทำงานกับเสียงดังนี่ เธอว่าไหนลองตอบสิใครพอตอบได้บ้าง8 ชั่วโมงการทำงานเสียงดังเกินกี่เดซิเบล น้อยไปกี่เดซิเบล 90 เดซิเบลถ้าเสียงดังมากอวัยวะไหนไปก่อนเธอว่าดังมากๆเป็น100 เดซิเบลอวัยวะไหนไปก่อน หูโอเคหูเป็นไงครับ หูหนวกหนวกมี2หนวก1หนวกชั่วคราวกับหนวก ค้างคืนนี่ มีชั่วคราวก็ต้องมีค้าง เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดนะครับเนี่ยแยกปล่อยผ่านแยกปล่อยผ่านเสียดายของเสียดายของโอเคนะอุตส่าห์ปั้นอุตส่าห์ปั้นมาต้องตบให้ลงต้องตบให้ลงเพราะฉะนั้นเวลาจะปล่อยมุกนะเรื่องจังหวะนี่สำคัญมากนะอย่าปล่อยเรื่อยเปื่อยอย่าปล่อยเรื่อยเปื่อยนะเพราะมันแป๊กมันเสียของมันเสียของโอเคไหมเพราะฉะนั้นแนวคิดถ้าบอกอาจารย์สิเมื่อเสียงดังปั๊บอุปกรณ์ป้องกันมีอะไรบ้างมี2 ear ear อะไรกับ ear อะไร earplug กับ earmuff earplug คืออะไรเล็กเห็นนะปันปันปันก็ยัดเข้าไปในหู earmuff คืออะไรครับ ที่ครอบหูถ้าต้องตอบอาจารย์สิ ระหว่าง earplug กับ earmuff เนี่ย ear ไหนกันเสียงดังดีกว่ากัน earplug หรือ earmuff เธอว่า earmuff earplug ก็ได้ประมาณ10 เดซิเบล earmuff ได้เกือบ40เลยนะเธอลองตอบอาจารย์สิอาชีพไหนที่เธอเคยเห็นใส่ earmuff เยอะอาชีพไหนอาชีพไหน
ดีเจ
ดีเจจบข่าวจบข่าวเลย ไร้สาระไร้สาระเลย โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ และโรงแรมนี้เนี่ย อันซื้ออะไรมากเธอดูไมโครโฟนเธอดูไมโครโฟนอาจารย์ ถ่ายรูปมาโคตรบ้านนอกโคตรบ้านนอกเลย ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับ ไมค์คล้องหูอยู่แล้วโรงแรมขนาดนี้ใช่ไหมอาจารย์อยู่ระยองเขาที่มันต้องมีไมค์คล้องหูแล้วรุ่นนี้ใช่ไหมไปสอนบางที่เธอมีป่ะไมค์แบบคล้องหูอาจารย์ชอบไม่มีหรอกอาจารย์มีแบบนี้แหละอ่ะเอาไปอาจารย์ให้ยางมา3 เส้น เธอให้อาจารย์เลย3 เส้นอาจารย์ขามัดหูมัดหู ไม่ต้องยางไม่ต้องยางขอเชือกฟางขอเชือกฟางก็เดี๋ยวมัดหัวลำซิ่ง โอ้ยอาจารย์คิดได้นะคือแนวคิดเพราะฉะนั้นนะ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะต้องดึงกลับมาเป็นประเด็นเพราะงั้นคนเรียนจะไม่ได้ความรู้จำไว้เลยนะครับเวลาจะพูดนะบางทีอาจารย์งานหลักอาจารย์คือสอนธรรมดาแล้วงานอะไรก็คืองานทอล์กโชว์นะพอพูดไปปั๊บก็ต้องดึงกลับมาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนี้ให้เป็นความมุมมองเรื่องความปลอดภัยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานะถ้ารักจะมาทางนี้นะครับกิจกรรมกลุ่มแบบนี้ถือว่าดีมากอาจารย์ก็เลยมานั่งฟังอาจารย์อ้นเพื่อจะก่อนเข้าสู่บทเรียนใช่ไหมสัก5 นาที 10 นาทีนี่นักเรียนเหมือนกับละลายพฤติกรรมเนาะยิ่งไปสอนจปบริหารนี่แต่ละคนโอ้ยมันนั่งมึงจะกินกูมึงจะกินกูเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยมันนั่งได้อารมณ์มากนะครับเนี่ยแต่ถ้าเราละลายพฤติกรรมมันก็คงทำให้เรามีการเรียนการสอนที่ดีขึ้นไหมเธอว่านะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมานั่งฟังก็ได้แนวคิดแล้วเดี๋ยวกลับไปฝึกตบมือก่อนแบบแรกไอ้สิ่ง ปุ๊บอะไรเนี่ยนะมันก็โอเคนะกับอย่างที่อาจารย์ชอบคือที่มันไม่ดูแบบ โลดโผนจนยางกันไปไอ้ช้างช้างช้างเนี่ยใช่ไหมที่ตบมือไอ้ที่ฟังแล้วก็เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อเป็นแบบมันก็ทำให้รู้สึกว่าก่อนเรียนทุกคนก็จะมีกิจกรรมร่วมกันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันน่าจะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้ารักจะมาทางนี้นะจะบอกให้เธอต้องไปฝึกสร้างมุกเยอะๆนะวันนี้เอามาฝากไว้สักเล็กๆน้อยๆให้มุมมองว่างาน safety วิชามันน่าเบื่ออยู่แล้วแต่ถ้าเราสามารถใส่มุมมองใส่มุกเข้าไปเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยสูงมากฝากไว้มุกสุดท้าย เธอรู้ไหมถ้าคนไม่หายใจ คนไม่หายใจต้องช่วยภายในกี่นาที คนไม่หายใจล้มขับรถเมล์ขับรถมอเตอร์ไซค์มาปึ้งหัวฟาดพื้นสลบไปเลยแล้วไม่หายใจเธอบอกอาจารย์สิถ้าคนไม่หายใจต้องช่วยภายในกี่นาที4 นาทีจำไว้นะ4 นาทีนี่ไวมากอาจารย์จบจากมหิดลนะไม่ธรรมดานะเกียรตินิยมระดับหนึ่งไม่ใช่ขี้ไม่ใช่ขี้เนี่ยครับเนี่ยปรากฏว่าถ้าคนเรานะครับไม่หายใจจะต้องช่วยภายใน4 นาทีถือว่าเร็วมา4 นาที เธอบอกอาจารย์สิถ้าเห็นคนไม่หายใจเธอช่วยยังไง ถ้าคนไม่หายใจเราช่วยไงครับ ผายปอดปั๊มหัวใจก่อนปั๊มหัวใจก่อนนะครับเป่าปากเป่าปากอย่างเดียวเลยนะครับบอกอาจารย์สิถ้าเธอจะปั๊มหัวใจเธอบอกอาจารย์สิถ้าเธอจะปั๊มหัวใจเธอจะวางมือตรงไหนตรงหัวใจตรงกลางหรือตรงปอด
หน้าอก
ราวนมถ้านมยานถ้านมยาน นมกูยานมกูยาท้องแตกท้องกูแตกเลย ใช้นมเป็น reference ไม่ได้ครับเพราะนมเราไม่เท่ากันโอเคไหม เพราะฉะนั้นโดยหลักวิชาการจะไม่ใช้นมเป็น reference เพราะนมเราไม่เท่ากันโอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าใช้นมจบข่าวจบข่าวเลยนมเนี่ยบอกอาจารย์สิเธอจะหายังไงเธอต้องหาเขาเรียกว่า
ซี่โครง
ดูอาจารย์พอกันเลยเนี่ย นะลากซี่โครงขึ้นมาลากซี่โครงขึ้นมาเอานิ้วชี้แต่นะจิ้มลิ้นปี่ไว้นิ้วชี้จิ้มลิ้นปี่ไว้นะแล้ว2นิ้วเธอวางต่อนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วเอาส้นมือเน้นนะส้นมือ อย่างเธอ เอาใหม่ดูลากโครงมาวิ่งจะลิ้นปี่แล้วนิ้วชี้วางนิ้วชี้วางนะหาแลนด์มาเจอหาลิ้นปี่เจอก่อนพอลิ้นปี่นิ้วชี้จิ้มไปนะแล้วก็2นิ้ววางต่อนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วเอาส้นมือวางต่อไม่ใช่วางทับนะถ้าเธอวางทับมันคือวางที่ลิ้นปี่ถ้าปั๊มมาตกท้องท้องจะแตกเพราะลิ้นท้องไม่มีอะไรรับเลยนะเธอต้องขึ้นข้างบนครับตรงนี้กระดูกหน้าอกเราเขาเรียกว่ากระดูก sternum แข็งเป๊กเลยนะตีนเหยียบตีนเหยียบก็ไม่หักกันเนี่ยนะครับแข็งมากเธอดูครับการหาจุดปั๊มหัวใจ อย่ามาเลิกอย่ามาเลิกอีกเลยเธอดูลากโครงมาอุ้ยจะลิ้นปี่แล้ว2นิ้ววาง ส้นมือเธอวางต่อขึ้นมาแล้วมือประสานกันมือต้องตึงนะครับและจำไว้เวลาปั๊มหัวใจอย่าขึ้นคร่อมอย่าขึ้นคร่อม เฮ้ย ทำอะไรกูเนี่ยมันดูบาดไป ลากลงมาอุ้ย2นิ้ววางขึ้นมาส้นมือทวางต่อขึ้นมาแล้วมือประสานกันโน้มไปตรงหน้าครับศอกต้องตึงกดลงไป1และ2และ3ปั๊มกี่ครั้ง ปั๊มกี่ครั้ง
ปั๊มจนกว่าชีพจรจะขึ้น
3ครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เตรียมสวดเตรียมสวดเลยนะครับสูตร Basic Instinct เลยปั๊ม30ครั้ง1และ2และ3และ4 28 29 30ไม่ฟื้นยังไม่ฟื้นทำไงทำไงยังไม่ฟื้น เป่าปากเป่าปากมันเชิดคางมันขึ้นบีบจมูกมันเชิดคางขึ้นบีบจมูกมันรวบรวมพลังลมปราณ บอกอาจารย์ครับทำไมเวลาเป่าปากต้องบีบจมูกมันบีบทำไมบีบทำไม บีบทำไม เหม็นปากเหม็นปากครับ บีบทำไม ลมมันออกรูจมูกกับรูปากถึงกันไหม นึกสิกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว เส้นเลย ใครรูจมูกใหญ่ลูกชิ้นลูกชิ้นเลย บอสมึงรู้เยอะเกินไปปะเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ขอกลับบ้านได้ไหมเนี่ย มึงไปชอบอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเข้าไปเลย1และ2และ3แล้วเป่าปาก2ที ทำกี่รอบ5รอบเขาเรียกว่า1ยก30เป่า2 1 30เป่า2 2 30เป่า2 3ทำ5รอบเรียกว่า1ยกแต่ขอถามประโยคเดียวถ้า อาจารย์หมดสติแสดงกล้าเป่าปากอาจารย์ นั่งก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนเพื่อเราจะได้ง่ายขึ้นเป่าไหมเป่าไหม เป่าไหม
ไม่ตาย
คนสวย
ขึ้นห้อง
เป่าไหมเป่าไหม
ขึ้นคอม
เธอจำไว้เลยนะไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่คนที่รักเราไว้ใจอย่าไปเป่าปากสุ่มสี่สุ่มห้ากันนะการเป่าปากคนที่ว่าเสี่ยงไหม28 29 30นี่ละปากนี่ละปากคน นี่เริ่มเต็มปากเลยครับบางคนกินทุเรียนกินทุเรียนเสร็จทุเรียนเต็มปาก เอือนะครับสูตรใหม่ล่าสุดเขาเรียกว่า CPR hand only ไม่ต้องเป่าปากก็ได้ปั๊มไปเลย100 ครั้ง1และ2และ3และ4 25 28 29 9 100พอครบ100 ครั้งฮะไม่ฟื้นแล้วเอาอีก100 ครั้งไม่ฟื้นแล้วพอแล้วกูเหนื่อย อาจารย์ขอถามพวกเธอพอจะปั๊มไปปุ๊บมันจะรอดไปแล้วใช่ไหมนะคราวนี้อาจารย์ถามว่าถามจากใจเลยนะ เสื้อม่วงเธอบอกอาจารย์สิเธอขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเห็นเพื่อนคนหนึ่งนะใครก็ไม่รู้บาดเจ็บปึ้งหน้าเซเว่นเธอจะช่วยไหม เลือดเต็มหมดเลยเธอจะช่วยไหม ช่วยไหมช่วยอ่ะคนดีคนดี เธอช่วยไหม คนดีคนดีกูช่วยคนเดียวตัวเอง กูช่วยหรอก เสียไปนะเพราะนั่นเป็นแนวคิดครับเพราะนั้นอาจารย์ขอถามเธอเรามีเวลากี่นาทีนะในการปั๊มหัวใจมีกี่นาทีนะ4 นาทีและถ้าปั๊มไปเป่าปากปั๊มกี่ครั้งเป่ากี่ที30 ครั้งเป่า2 ทีถ้าไม่เป่าปากปั๊ม100 ครั้งเธอก็ไปทำงานเนาะไปทำงานจด log sheet ก็แก๊กเธอทำงานตามภาษาเธอนะประมาณสักเที่ยง 40เราก็จะกลับไปนอนสักงีบหนึ่งเนาะรอบ่ายโมงสัก15 ทีเธอก็เปิดประตูห้อง operator room เปิดเข้าไปปุ๊บเจอเพื่อนนอนแน่นิ่งเพื่อนเพื่อน ขึ้นคอมเลย1และ2และ3เฮ้ยกูนอนกูนอน อะไรของมึงอะไรของมึงกูเรื่องตายกูมึงตาย บางคนมันนอนมันตายครับ เราก็เหนื่อยอ่อนตัดสินใจมากขึ้นคอมเลย1และ2และ3กูนอนกูนอน อาจารย์ขอถามเธอประโยคหนึ่งถามว่าเห็นเพื่อนนอนแน่นิ่งจะรู้ ชอบจริงๆคนนี้นะครับนะเห็นเพื่อนนอนแน่นิ่งจะรู้ได้ไงไม่หายใจ เห็นเพื่อนนอนแน่นิ่งฟาโรบอกอาจารย์สิเห็นเพื่อนนอนแน่นิ่งจะรู้ได้ไงไม่หายใจ
ดูหน้าอก ดูหน้าท้อง
บางคนก็ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจการไม่ใช่สิเขาบอกว่าจับชีพจรจับชีพจรนี่ไม่แนะนำเพราะมันยากเกินไปสำหรับเราโอเคไหมแต่ถ้าจะจับชีพจรจริงๆจับตรงไหน
จับหน้าอก
จับหน้าอกจุดเข่า อาจารย์ใหญ่มีแววมีแวว ตรงไหนจับตรงไหน ตรงข้อมือเนี่ยลืมไปเลยนะเพราะข้อมือเส้นเลือดมันเล็กจะต้องจับตัวเลือดใหญ่ๆคือที่คอและขาหนีบแต่ขาหนีบก็ไม่น่าจะหรอกเสียวมันเสียวด้วย เกิดเส้นแดงหมดสติถอดกางเกงถอดกางเกงเลยครับทำอะไรทำอะไรกูทำอะไรกูจับชีพจรจับชีพจร ที่อื่นไม่ต้องมากมายมึงจะมาจับแล้วกูจับขาหนีบจับขาหนีบเลยนะครับจบข่าวนะเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองนะครับถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็ตายเนาะแต่ถ้าเราช่วยเขามีโอกาสรอดไหม แต่ถ้าเธอไม่มั่นใจนะอาจารย์ขอนำเสนอเพราะว่ามีคนที่มาเรียนตั้งหลายท่านขอนำเสนอเบอร์ฉุกเฉินของประเทศไทยถ้าเราไม่พร้อมจะช่วยกดเบอร์ไหน191จบข่าว กดเบอร์ไหน1669นี่คือเบอร์มาตรฐานโลกของประเทศไทยเรานะครับแต่ก่อนมันชื่อศูนย์นเรนทรตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อศูนย์กู้ภัยกู้ชีพฉุกเฉินแห่งชาติเนาะ1669โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวมันจะสามารถช่วยได้ถ้าจะเห็นเพื่อนหมดสติปั๊บเธอไม่กล้าช่วยเขาเธอเอาบุญแค่ 50% พอกด1669กูพอเพียงกูพอเพียง มึงต้องการบุญ 100% กูแค่50พอกดเลย1669โอเคไหมนั่นแหละคือแนวคิดของพวกเรานะครับเอาล่ะนะครับอาจารย์คาดหวังว่าด้วยแนวคิดของการที่จะรักมาอยู่สายนี้นะครับสายนักกิจกรรมเอ่ยสายนักบรรยายเอ่ยเธอต้องมีของและไม่ใช่ของธรรมดาต้องเป็นของอะไร
หายาก
นั่นนะสมเป็นลูกศิษย์ที่ดีถ้าเราเป็นของธรรมดาถ้าเราเป็นของธรรมดาที่ไหนก็หาได้จำไว้เลยนะแต่ถ้าเราเป็นของหายากใครเขาก็อยากได้เพราะฉะนั้นถ้ารักจะเป็นนักกิจกรรมรักเป็นนักบรรยายรักอะไรก็แล้วแต่เธอต้องมีของต้องฝึกความเชื่อมั่นเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับพวกนี้ไม่ต้องมีครูวันนี้มาถูกทางแล้วที่มาเรียนกับอาจารย์อ้นถูกไหมครับเรามีครูแล้วเราก็จะนำไปสู่ในสิ่งดีๆได้นะครับฝากคำสุดท้ายไว้คำหนึ่งนะครับ คำซึ้งๆบ้าง งานหนักไม่เคยฆ่าใครแต่งานที่ไม่ปลอดภัยฆ่าคนที่คุณรักได้ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เรามอบความรักให้กับคนที่เรารักหรือยังมอบความปลอดภัยคนที่เรารักหรือยังนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำโอเคไหมครับคำสุดท้ายจริงๆคือคำว่า everyone get home safe แปลว่าอะไรครับ everyone get home safe แปลว่าอะไร มาทำงานตอนเช้าตอนเย็นจะต้องกลับบ้านปลอดภัยถ้าพวกเธอมาทำงานตอนเช้าตอนเย็นไม่ได้กลับตอนเย็นไม่ได้กลับแสดงว่า กูทำโอกูทำโอ กูจะไม่ตายกูยังไม่ตาย พวกเธอก็จะมีแต่ตายอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูทำโอกูทำโอนะครับหรือคุณก็เมาสภาพไม่พร้อมกลับบ้านก็ว่าแต่สภาพไปโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคอร์สที่ต่อไปกับคุณว่าครับ
คำถามแรก อาจารย์หายใจทางไหน
ขยี้ขยี้
อาจารย์หายใจทางไหน
กลับขอบคุณ ท่านอาจารย์เชษฐาด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ ชอบที่หัวเราะน้ำตาไหลเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับแม่
ระยอง
เดี๋ยว
โอ้ยอาจารย์หายใจทางไหนเนี่ย
ระยอง ผมจะไปทุกรอบที่มี <laughs> นะครับสุดยอดสุดยอดครับขอบคุณท่านอาจารย์เชษฐามอย่างสูงครับอาจารย์อยู่จนถึงเบรกนะอาจารย์นะ
อยู่ครับอยู่
ครับนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย 2:30นะครับเราจะ ถ่ายรูปกับอาจารย์ก่อนร่วมกันนะครับถ่ายรูปร่วมกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงหลังจากผ่านเบรกเรียบร้อยแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคน นะครับแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนช่วงนี้ครับผมอยากจะมี กิจกรรมหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีปรบมือแล้วเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมหนึ่งครับที่เอาไว้ใช้เรียกพลังได้เอาไปเรียกพลังแล้วนะครับอยากจะพอผมแชร์เรียกพลังเสร็จปั๊บผมจะให้รบกวนท่านอาจารย์แชร์เรียกพลังบ้าง มีวิธีการยังไงก็แล้วนะครับในสไตล์ของแต่ละคน